พิกัดลึกลับ EP ที่1แล้วนะครับ ผมจะพาไปพิกัดลึกลับนะครับ นี่นะครับด้วย Google Earth นะครับ
รีบมาใหม่ดิ มา หาจับ
โอเค แล้วก็ฟังจามไปดูด้วยคืออะไรนะครับ ใช่ไหมครับ ใช่ครับ โอเค ค้นหา เดี๋ยว ค้นหาพี่นี้ไม่อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ผมกับพิกัดนี้ เดี๋ยวขอ พิกัดนี้เลย โอเคผมวางเลยนะครับ โอเคพาไปแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆ อยู่ตรงนี้ นี่ครับโอ้ UFA หรือเปล่า <laughs> เราเล่นนะครับ UFO นะครับ นี่ดูซิเราลงได้ไหมครับ ดูซิ ลงไม่ได้ด้วยนะครับอันนี้ลงไม่ได้จริงนะ โอ้ลงไม่ได้เสียดายด้วยนะครับแต่ว่า มี VFO ด้วยนะครับพิกัดลึกลับมากเลยผมจะมองแบบ 3D นะครับ นี่ UFO นี่เป็นลำๆเลยเป็นวงกลมอ่ะของใครไม่รู้นะครับแต่ว่ามันจอดตรงนี้ ถ้าท่านผู้ชมอยากไป นี่เลยเอาพิกัดนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้นะครับพิกัดนี้ สำหรับแค่นี้บ๊ายบายนะครับมี UFO ด้วยนะครับนี่นะครับชัดเจนเลยแล้วก็